วันนี้ก็ได้พระเครื่องมานิดหน่อย <laughs> นิดหน่อยนะ ได้วันละนิดวันละหน่อยเรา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 ไม่ได้ไปสนามใหญ่อะก็ได้ตามบ้านมั่งตามคนเล่นมั่ง ก็ได้เน้นเอาแท้และพลาที่ไปต่อได้เนาะ อันนี้เก้าสังฆราชเทพกรกระไหลทองกระไหลทองอย่างนี้สักสี่ศูนย์ศูนย์พร้อมส่งให้ เออสี่ศูนย์ศูนย์พร้อมส่งให้อย่างเงี้ย เก้าสังฆราชเทพกรปีหนึ่งสามหลวงพ่อกลวยปุกเสก <laughs> สวยน่ารักเลยสวยนะ สวยเลยแหละ <laughs> อย่างนี้เขาเรียกว่าสวยเลยเก้าสังฆราชเทพกรปีหนึ่งสามหลวงพ่อกลวยปลุกเสก ถ้าใครไม่มั่นใจประกันแท้ให้ <laughs> นี่ประกันแท้ให้ สี่ศูนย์ศูนย์อ่ะอันนี้ได้ ได้เหรียญรัชกาลที่ห้าเหรียญเงินนะครับหลังตากำลังแผ่นดิน แต่เหรียญเขาหย่อนสวยนะเห็นไหมมันตรงๆมาเนี่ยมันโดนอะไรโดนอะไรติ๊กตักติ๊กตักเนี่ย เหรียญหย่อนสวยหน่อยแต่ได้ได้แท้ดูง่ายเป็นเหรียญเงินนะครับเหรียญใหญ่ด้วย เหรียญใหญ่ด้วยถ้าใครอยากเอาไปใช้แบบว่า คุ้มครองรักษาแล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยเขาก็ใช้นี่แหละเหรียญรอห้าบางคนเอาไปทำหวยนะบางคนเขาเอาไปทำหวย เอ่อรอห้ามหาลาภอย่างเงี้ยก็เอาไปใช้ก็จะมีโชคมีลาภเป็นบักแบบว่า ขอบสตังค์นะร้อยกว่าปีแล้วร้อยกว่าปีแล้วเหลือมาสภาพนี้ก็ดีแล้วสวยๆก็เหยียบพันนะ เจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยแล้วแต่คนขายแล้วแต่คนขายพันพันสองเนี่ยแล้วแต่คนขายอันนี้หย่อนสวยหน่อย หย่อนสวยหน่อยเอาไปสัก หกศูนย์ศูนย์ไปเลยพร้อมส่งนะลาพาราพร้อมส่ง ถ้าล้างขาวโบ๊ะเลยเนี่ยถ้าไม่มีใครปิดผมจะล้างล้างแล้วเลี่ยมเลยขาวจั๊วเงินสมัยก่อนนั้นเป็นเงินบริสุทธิ์ไงมันเป็นเงินบริสุทธิ์มัน มัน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 เวลาล้างมันจะขาวโบ๊ะเนี่ยมันมันโดนโดนโดนนั่นโดนนี่มาเหรียญตั้งร้อยกว่าปีนะไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าไอ้เพิ่งสร้างนะมันก็ต้องมีร่องรอยมั่งแต่ตามพาราแหละถ้าสวยก็แพงถ้าสวยก็แพงอันนี้ก็ได้ตลับงอ ตลับเงินตลับเงิน ตลับเงินใส่สมเด็จให้ใส่สมเด็จ สมเด็จนะใส่สมเด็จนะครับนี่ไอ้สายใหญ่มาตรฐานใส่ได้ใส่ได้แต่ว่าไม่มีปิดหลังถ้าปิดหลังเขาเขาเห็นเขาขายกัน สองพัน นะพันแปดนี่สภาพช้ำๆเลยนะพันหกพันเจ็ดพันแปดเนี่ยสภาพช้ำๆแต่ถ้าสภาพสวยๆนี่ก็ ก็ระดับ สองพัน นะของของพวกตลับอะเป็นตลับเงินเนี่ยมันไม่ใช่เลี่ยมปิดหลัง ไม่ใช่เลี่ยมปิดหลังอันนี้เป็นแกะลายเปอร์เซ็นต์เงินดีเห็นไหมแกะลายแกะลาย แกะลายแกะลายเห็นไหมเงินเปอร์เซ็นต์เงินดีครับ นี่เปอร์เซ็นต์เงินดีอันนี้เอาไปสัก พันสอง ห้าสิบเออค่าส่งห้าสิบ ไม่ต้องต่อนะพารานี่ซื้อที่ไหนไม่ได้แล้ว ซื้อที่ไหนไม่ได้พาราเนี่ยพันสองห้าสิบก็แล้วกันเออนี่ตลับงออย่างดีอ่ะสวัสดีครับ